อื
อื
ม <laughs> ลงไปในผงปวก
ม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่เขามารับชมช่องสาวนางพาลุยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เข้าโคกเข้าป่าอีกคือเก่าละจ้า มาหาขุดมันแซงคือเก่าละจ้าพี่น้อง พิกัดเฮากับป่าเก่าป่าเดิมที่เฮามาเมื่อวานละจ้า มาหารอหาเล่มคือเก่าละเนาะ จ้า ตามลุ้นตามชมเบิ่งค่ะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็หมานอยู่ค่ะ ได้หาโลอยู่จ้า ได้เต็มตาเลยค่ะ รอลุ้นเบิ่งมื้อนี้สิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะจ้า
อืมหัวหน่อย
อืม
อืมดินแห้ง
ดินแห้ง ดินจั่งซี้แหละหัวมันงาม หัวแดกแหกหมานจ้า
เออ
เบิ่งหัวมันซ้อนกันเด้พี่น้องนี่
เออ
นี่หัวมันซ้อนกันนี่เห็นบ่นี่นี่ตัวตัวข้างล่างนี่ซับแล้วนี่ นี่
โอ้ยมันไปบ่ได้มันเลย
มันลงนี่
ลงน้ำเงา
นี่ไงนี่เขี้ยมัน
เอาจิ้มเอาหมองไหนมันเป็นหัวแสดงว่ามันบ่มีไม้
นี่เขี้ย เออสาวนางเขามาอยู่กลางอัน กออยู่ค่าเลยเด้พี่น้องนี่เขามากลางเลย
ออกได้บ่กับไปอยู่กลาง
เขามาแล้วสิออกได้บ่พี่น้องว่านี่ หมุนเขามาขุดเอานี่น้ำมาเห็นนั่นเขี้ยมันเขี้ยใหญ่สันดีได้น้ำมานี่ นี่บ่ผิดหวังจ้า นั่นสองหัวบักใหญ่เลยสาวนางเสียออกมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอืมเบิ่งแน่พี่น้องสาวนางว่าเป็นสองหัวบ่แมน ที่สาวนางบอกพี่น้องว่าหันว่าสองหัวบ่แมน หัวเดียวแต่ว่ามันยาวแม่พี่น้องนี่ นี่ขาดออกสามท่อน
มันลบ
เอออันนี้ส่วนหัวมันนี่นี่ใส่กันนี่อันนี้อันนี้ส่วนนี่ ส่วนก้นมันนี่นี่
ลบอยู่ซ่าซั่น
หัวเดียวเด้อจ้ะนี่นี่ยาวๆนี่พี่น้อง แต่ว่ามันแยกออกเป็นสามชิ้นมันเอาบ่ได้ อยู่ในเหงาอยู่ค่านะพี่น้อง มาพอผลไม้ป่าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยหาเก็บกินดีดีพี่น้อง บักเล็บแมวพุ่นว่ะ
เอาเด้อข้างในกัน
กำลังสิเริ่มสุกแล้วนี่ ผลไม้ป่า หน่วยดกอยู่ ดกอยู่แต่ว่าพอท่านสุก กำลังจะเริ่มสิสุกแล้ว มันเป็นบางหน่วย
ไปเตื้อหัวหน่อย
หัวน้อยๆนี่อู้เขี้ยหลายอยู่ตัวนี้
นี่ อืม
นี่
เกี่ยวบ่ใหญ่เด่น
ใส่ตา นี่หมานแล้วล่ะพี่น้องเริ่มหมานแล้ว รุ่นแต่ว่าสิได้ซ้ำเมื่อวานบ่ ว่านนี่หมานแห้งเด้อเมื่อวานเต็มตานี่
เป็นหัวบ่ดินมันแน่น
อืมนี่มาพอมันเขี้ยใหญ่เด้อพี่น้อง
ที่เป็นหัวบ่
พูดอ่ะเขี้ยบอกย่างใหญ่ดอกอากลากอยู่เทิงๆพุ่น อู้อยู่สูงพุ่น เบิ่งมันสิเป็นหัวบ่เขี้ยใหญ่ๆ
มันเป็นพันหัวบ่ มันหัวบ่คือมันอันใด ติงเก่า มันใกล้ๆนี่แหละ เนี่ยว่าเขาก็บ่ขุดบ่แม่นมันเป็นหัวบ่
เขี้ยใหญ่บ่ลงหัวเนาะ
อืม
ลงหัวอยู่แต่ว่าหัวมันบ่ใหญ่มันน้อย
อืมมันสิใหญ่อยู่บ่ แต่ว่าลงเลิกบ่ขนาดเลย
อืม
นั่นน่ะ มันโกยเอา มันขุดปูเหรอ
อืม สมกับขุดเหล็กบ่เนาะ
อืม
ตาลออกเลยบ่ติงเลย
อืมนั่นตึบ อืม
อืม
เอา
อุออกมาเอา
พอสมควร
เออใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ตามถูกแล้วแหละควรขาดแล้วแหละ
อืม
ควรมันขาดเร็ว คุณ
ยักหัวสองตัวน่ะ
เอออยู่ในจอมปลวก
อืม
นี่โพงปลวก
เออ
<laughs>
โผปัวมันเริ่มลงหัวได้เนาะ
อืมโพงปลวกคือหูหนู
จาก
อืม แม่นบ่ล่ะเดมือลงไป อ
อื
ม <laughs> ลงไปในโพงปลวก
ม เออ
นั่นน่ะ แม่นหูหนู
งามแห้งพี่น้อง อีกหัวหนึ่ง
นี่นี่ อืม
อืม
ลงไปในหูหนูเลยหัวใหญ่
สองหัว
สองหัว เห็นไปใช่ นี่ ให้บุญใหญ่ปานใด
อืม
อืม
โอ้ใหญ่อยู่เอาคือเป็นเปร
เออ จัก
เปรเปรยาวๆเนาะ
อืม
อืม อ้าวถือว่าใหญ่อยู่ซ้ำนี่ งามงาม
ดึงหายว่ะ นี่ดึงเอาเลย
มีหัวเดียวนะ
อืม ดึงหายจริง ดึงเอาเลยหันว่าฝัง
อืมดีตัวว่าได้ขุดอย่าง
นี่ นี่ยุงสิ
นั่นนั่นละ
กบของไง
อืม อืม
พุ่น
มันก็มักลงหัวอยู่ในหม่องจังสีนั่น
เออนั่น แทงลงไปเลิกๆพุ่นไหม
อืม
พุ่นนะ
เอาให้สุดเด้อ คอยงัด
ก็มาสิคอยอยู่นั่นล่ะ
<laughs> คอยได้ซ้ำใดที อืม โอ้ยนั่นดังควบเลย
นี่ มันเลิกเนาะ
ขาดแล้ว
นี่มันมาขาดหัวแหลมมึงสิละ
อืมนี่ล่ะมัน
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
มันมาขาดหัวแหลมมึงสิละมันก็เลิกสั้นลงไปเนาะ
ได้บ่หมดหัวซ้ำเอาขึ้นมาอีกยังอีกอยู่ โอ้ยเสียดายหัวยางยาวเด้นี่
นี่กี่เลยนี่ อืม พูดน่ะ
ดินมันแน่นซะแล้วกะหัดหัวมัน
อืม ดังหัวสามท่อนพุ่น
อืม
พูดน่ะ
เหลืออีกหลายอยู่หั่น
อืม
อืม
<laughs> เอา
นั่นยังบ่หมดอยู่
พ่อไม่ละ
สามท่อนพุ่น
มันเลิกแห้ง
นี่ยังบ่หมดอยู่เด้พี่น้องนี่มันสิต่อให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ยังบ่หมดเลยนี่
พูน
ยังอีกอยู่นี่
เอาละเอาละ
เอ
เลิ้กแห้ง
ยเนาะ
<laughs>
ปั๊มขุดปูโลด
ซ้ำกุดปู เบิ่งมันลงไป
เอาอยู่
เบิ่งมันลงไป
เลาะหม่องเก่าติ
อืมเบิ่งมันลงไปเด้อ
ปาด
พุ่นน่ะ ดินมันก็แน่นนำ อืม
หัวยางใหญ่เลย
อืมกันเฮาบ่เซาะอันข้างๆก็บ่ได้ พุ่นน่ะ
อืม
พุ่นน่ะ อืม
อืม
เอา นี่หัวหนึ่งได้จากติ่งเดียวกันนะ
อืม
พี่ <laughs> ก็รอเคเลีย อืม
อืม
รอเคเลียอ่ะ เอาไปเบิดบ่
อืม
ไป
อืม
ใส่ตา
น่ะบ่ใส่จัมโบ้ว่านเด้
ตัวนี้
มันเลย
โอ้นี่เลย
แม่นบ่นั่นฝังลงน้ำตอ
อืม นั่น
อืมอ้วแล้ว
คุณหัวอยู่ตั้งเทิงคุณ
อันนี้มันสิเป็นหัวอยู่ตึง
คุณ
นั่น
โอ้ย ไล่มาจากข้างล่างคุณเป็นหัวอยู่เทิงคุณ ซับตัว อืม จังไดจึงดูดขึ้นไปทั้งเทิง อืม
ดินมันโดมอยู่ทั้งเทิงเลย
เออนี่มันมานี่นี่มันขึ้นไปทั้งเทิง
มันขึ้นไปพุ่น ว่ามันสิฝังลงนี่เนาะ
อืมแต่ว่าที่ฝังลงนี่ก็ขุดเพื่อข้างล่างพุ่นแหละ
อืม
อืม หัวใหญ่อยู่เด้
อืมใหญ่หน่อยเนาะ
นั่น โอ้นี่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 
อืม
ตีขึ้นมาข้างล่างนี่ก็โง่ลงไปขึ้นนั่น
ขึ้น <laughs>
นั่น
อืม
เอา
แดดแห้งค่ะมื้อนี้ร้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาหาขุดในอุ้ม
ร้อนแห้ง เมื่อวานนี่บ่มีแดดเด้พี่น้องพ่อขุดอยู่ มื้อนี้แดดแห้งแล้วจ้ะวานเป็นอากาศครึมๆเนาะ มาเลาะมาเล่มหาแถวของขุดเมื่อวานนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นป่าเขตของอำเภอแคนดงเนาะ
แม่นแม่น
บ้านตะแบงอำเภอแคนดงเด้อพี่น้อง
ในหลายเหลือเกินหลายเติบอยู่
แม่น มันก็หมานแด่แล้วล่ะจ้าแต่ว่าบ่ทันซ้ำเมื่อวานดอกพี่น้อง นะ
อืม
อืม
ครับหน่อยหนึ่ง อ้าวให้อภัย
อืมซ้ำนี่ละกำลังงาม หัวใหญ่แล้วล่ะสำหรับฤดูกาลนี่ นี่
ที่มันเหลือ
แมน
นี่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  นี่มันขาดลงไปเลยนี่
อืม อืม
นั่นอู้ใหญ่อยู่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอสมควร
อืม
จังสี่แล้วขันว่าแล้วมันระวังมันก็สับนะ
สับหัว
อืม นั่งกวบบ่เนี่ยอุ้ยใหญ่อยู่ตัวนี้
ยังงัด ยังงัดยังงัด
ใหญ่อยู่
ยังงัดยังงัด มันจะขาด
อู้ยาวๆลงไป นั่นกันงัดก็ขาดเลย
บ่ นั่นเห็นบ่
อู้หุ่น
ไปว่ายังงัด
เป็นหูหลุดลงไปนี่เลยเหรอ
อืม
นั่นน่ะ
หมองมัน อืม
อ๋อ
กดพี่น้องเบิ่ง หมองดึงหัวมันขึ้นมาว่าหั่น หุ่นเบิ่งหัวเพิ่นอย่างยาว
ยาวลงไป
อืม อืมทางนิ่มเด้อพี่น้อง เกือบแล้ว
เขียงยามไปตำเอา
อืม นี่เขี้ยมันก็อยู่ไกลๆนี่ว่าสิไปถางขุด
เชียงมันอยู่นี่นี่นี่ นั่นนั่นนางมิม
ไปเห็นอดต้นอยู่วันนี้ <laughs> คาดว่าสิประมาณสามหัวละพี่น้อง อีกหัวหนึ่ง นี่ นี่ นี่สองหัวสามหัวนี่จ้ะอยู่น้ำกัน มันแฝดเด้อพี่น้อง นี่ สองหัวติดกัน นี่ นี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่ง จ้ะ อุ้ย ขาดน้อยหนึ่ง ตัวหัวนี่ออกมาบ่หมดจ้ะก้นขาดไปน้อยหนึ่ง โอ้ งามจ้า นี่พี่น้องเบิ่งผลงาน เขี้ยเดียวเดี๋ยวสาวนางเสียวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ขุดเขี้ยเดียวพี่น้องเบิ่งพุ่น เทิงสับเทิงบ่สับจ้างามเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องลักษณะของใบมัน
เต็มอุ้มอยู่
นี่ใบมันแซงเด้อจ้ะนี่ นี่ เต็มพุ่นขึ้นไปน้ำต้นยูคาเต็มเลยจ้ะ พุ่น หลายคักเลยมองนี่ นี่ ใบแหลมๆยาวๆสิละพี่น้องพุ่น นี่จ้ะ หลายคักเลยพุ่น อู้น เต็มเลย สาวเตี้ยกับคุดอยู่นี่ จกนี่ นี่ก็แมนพี่น้องนี่ ต้นยูคาหน่อย ขึ้นไปน้ำต้นยูคาหน่อย มันแซง ขุดมันมื้อนี้ได้ยานางพร้อมนิดหน่อย เก็บยานางไปแกงหน่อไม้พร้อม ปุ่นค่ะ เต็มตาคือเก่าละจ้ามื้อนี้ แล้วมื้อนี้
นี่ได้ปะ
มื้อนี้หัวสิบ่
เอานี่
บ่จัมโบ้คือหัวหมู่บ้านเด้อค่ะหมู่บ้านนี่หัวจัมโบ้โอ้นี่บ่าวเตี้ยได้จัมโบ้อยู่
ได้อยู่
นี่ มันช่วงนี้เหนียวดีเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
มันแสบมันเหนียวแล้ว แต่ว่าเริ่มหายากดีแล้วเริ่มหายากแล้วเขี้ยก็เริ่มเหี่ยวเริ่มหยังไปละ ใกล้สิหมดฤดูเพิ่นแล้ว เดี๋ยวขุดอีกจักหน่อยก็สิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ขวบเก่าของหมู่บ้านละ บ่ายสองกว่าๆสิได้โคกไว้เมียบ้านแล้ว ค่ะพี่น้อง ออกมาหารถแล้ว ตอนนี้ก็มาหอดรถแล้วจ้ะสิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง สิเวลาพี่ล่าน้องแล้วล่ะ เมื่อยแล้ว เสียมกระตัง เอาเบิ่งผลงานของเฮาบัดนี้พี่น้อง โอ้ยเอายานางออกก่อน บ่เห็น <laughs> นี่
หลายอยู่ดอก
เอ้หมานคือเก่านั่นล่ะพี่น้องอ่ะ หัวมัน เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยว ปุ่น เต็มตา มันหมานคือเก่าแหละจ้า ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนางก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ พบกันกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ